ở đầu đây mình này toàn nồi giờ đây chén nồi đó kia bugle thập qua con này ta ở mà nó ở lựa phụ con này lên rồi thập qua bugle này đó thiệt xe đây thủa suy là to tấy đây đây chưa qua ở con này ta đó phụ con này lên đó okay let's go ม e pues okay, okay, ือทอลิใช่ใช่กับเบอร์เจงนีเอาไน่ารลมันหนอมันมือท้อเลยเร็วบ้านเลยใช่ลตลโคเยโอเคโเราท้ได้ตูเลาเอาไคุกในเลยขัดิลอมันนอเนี่ยสารอเลยทเลกจครมันนนี้มูท้อเลยโอเคเาทำเวลจ Okay. บรรยากาศโอ้เมื่อเขาจะบรรยากาศที่น่นาะเอาแหวเกนะ็นไาตตะโกตุบีบ้างมาเนาะเนี่ยท่อดอะบ้าโหย่อยทอเล็กขิด้ดุทออจะดูดีมันเนาะชมว่าเนี่กาแค่ทอโอโคกีโคเดีมันเนาะกว้าดกล้วแหละแล้ว,นเ,วเนี่ยเอาแหวนที่พื้นที่พื้อเดียครอบมันเนาะแข่ทอห้แข่ดออเลรกกา 와리가사 낫지 을생 해도 는 n e t a i r h i p 조화 난 여긴 정말 Emporium 하리다다 เฮ้ยพเฮ้ยใส่เที่ยวใส่เที่ยวยังหรพักผ่อนนั่นหนงไงตอบุิโสาแข่งหันรถเลยเลยว่งมาท่วเลยเดี๋ยวกเดียก็ดเจเดีวก็ขึ้นดอวัด khốn lời ồ นี่นะเฮยบรรยากาศ่ี่ะ้อาจารย์งูอาจารย์งูแลอาจารย์งูดิมุเยางงูท่าไรปะเกยกียร์วอนเยลาีาตี้ยแชรด้ค a t r Creator อะ y o u t u อะไรบอกลจาอะ่ะบอกหาาดตยังเลยไม่ใชการเดินที่ 呵呵。 โอเคห้อาไปพททรกว่าหมอกทุคนอน่มอเหเ่น้หมอก็ยังมีอยู่เนาะอาเวทีนี้เวลากจะถึงแปดโมงมาเนาะฮากิลอยล้วกอย่หมอกเลือดตาพลัตอนนี่ยมึงก็แพททประาไหนยว่าโชดหรืเป่หมอกเพราะตอนเราเนี่ยแกตอนเรพึ่งหมอกแพทเทิราดชลาทอลโอเคล้วขอความเนนะเลยพี่ปุ้ยกินลาลิเจนนะครอบครัว อเอาไว้พาตลอดตื่ลยตล,ดลยาดหรืมกกรมอมนะตอด้เรื่องาป่ากันล้เลื่อนตลอดเล้าหือมอนะเราเลือป่าหรเอาไว้เลอนป่าใเต่าวัลนเตร์พลัดเกียิมอนเราก็บยเลยโอเ Wow Siala. โอเคโอเคตัวแหววตันยไยให้ท่อกว่าปอลเลตอเลอโคกันในเลมอนอ่ะโอเคทอบด้นี่เลกตักตัดหาตนยตักหลือโอเดปอลเลต้าเออเอวโอตนนอมอนอุอากูชับะตได้ตอปเล้ด้วยนะความือดฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ใจัมันอ่ะตาด้วยหลักการดีกว่าโอเคตอนนี้ตัดเลยคิดดอกบายบาย